สวัสดีค่ะ อยู่บ้านกันไหมคะ ต้องอยู่กันนะคะ วันนี้นะคะหมอรุ่งก็ขออนุญาตที่จะทำงานที่บ้าน work from home นิดนึงนะคะ วันนี้งานที่หมอจะทำก็คืออยากจะมาเล่านะคะ เรื่องโควิด -19 ในด้านอาการแสดงของโรคผิวหนังให้เรารู้จักเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเท่านั้นเองค่ะ โดยมีการเก็บข้อมูลนะคะ คนไข้ที่เป็นโควิด -19 เนี่ยนะคะ ในประเทศอิตาลีนะคะ ที่โรงพยาบาลเลคโคนั่นเองนะคะ เขาก็ได้รวบรวมคนไข้ถึง 148 คนนะคะ ซึ่งมีการติดเชื้อและพบว่ามีอาการแสดงของโรคผิวหนัง 18 คนนั่นเองค่ะ ในแต่ละแบบไปดูกันนะคะ ซึ่งมี 3 แบบด้วยกันมีอะไรบ้าง ก็คือแบบแรกนะคะ แบบที่1นะคะ ก็คือลักษณะอาการที่เรียกว่า erythematous rash นะคะ แบบนี้มีถึง 14 คนนะ แต่ว่ามันก็เป็นผื่นแดงๆที่พบได้ทั่วไปในคนไข้ที่เป็นไข้แล้วก็เป็นไวรัสนั่นเองนะคะ แบบที่2นะคะก็คือลักษณะลมพิษนะคะ หรือ urticaria นะคะบริเวณลำตัวเรานะคะ แบบที่3นะคะ ก็คือลักษณะของ chickenpox หรือเรียกว่าอีสุกอีใสนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตุ่มน้ำใสนะคะ ซึ่งพบได้ในคนไข้ที่มีการติดเชื้อโควิด -19 นะคะ แต่ก็พบแค่ 18 รายเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นงานวิจัยหรือเป็นรายงานผลอันหนึ่งนั่นเองนะคะ อุ้ยอย่าเพิ่งตกใจกันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเรามีแต่เรื่องไม่ดีกันเยอะแยะเลยนะคะ ก็คือว่าไม่ว่ามันจะกินปอดนะคะ แล้วก็หูแค่นี้เราก็กลัวตายกันนี้มาเจอว่าเราจะเจอเรื่องผิวหนังอีกนะคะ เป็นเรื่องดีมากกว่านะคะ เพราะว่าอาการแสดงของโรคผิวหนังที่กล่าวมาแล้วเนี่ยที่มีรายงานกันมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันยังไม่ถือว่ารุนแรงมากนะคะ แล้วก็2ก็คือมันก็เป็นแค่นิดเดียวเองไม่ได้มีเยอะแยะที่จะเจอนะคะ3นะคะที่สำคัญมันเป็นตามตัวและก็หายได้เองด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเรายังสวยอยู่นะคะจุดนี้นั่นเองนะคะที่หมออยากจะบอกว่า อยากให้มองหาสิ่งดีๆในวิกฤตที่เลวร้ายอันนี้นะคะ วิกฤต covid-19 เนี่ยเราอาจจะเลี่ยงไม่ได้มันก็ต้องเกิดแล้วนะคะ ก็อยากให้เรามองหาสิ่งดีๆนะคะ ที่มันมีอยู่ในวิกฤตอันนี้ด้วย สุดท้ายนะคะ ต้องกราบขอบคุณอาจารย์หมอหลายท่านนะคะ ที่ได้แชร์ข้อมูลมานะคะ ให้หมอมาเล่าให้คนไข้ทั้งหลายได้ฟัง และก็ขอบคุณที่สำคัญที่สุดคือคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะคะ ขอเป็นกำลังใจนะคะ และที่สำคัญขอให้คุณหมออย่าท้อ และมีสุขภาพที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ สู้ให้พวกเรานะคะ